อยากให้ผักบุ้งจีนโตเร็วนะครับผมเราก็ต้องรดน้ำลงไปแบบนี้เลยนะครับให้ต้นเอนลงไปกับพื้นอย่างนี้เลย นะครับแต่ว่าต้องมีแสงแดดแรงนิดนึงนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาอ่าบ่ายสามเนาะแดดก็แรงนิดนึงนะครับถ้าเย็นมากนักก็ไม่ดีนะครับต้นมันจะล้มลงไปเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันจะไม่ค่อยเด้งกลับมานะที่ผมสังเกตเอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะนะฮะได้แสงแดดปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยในการอ่าให้ต้นเนี่ยเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับแต่ไปสักพักหนึ่งเนาะข้อมันก็จะห่างขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างคือจะทำให้ต้นเนี่ยนะครับผมโตเร็วนั่นเองนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือรดน้ำตอนช่วงประมาณเวลานี้นะฮะอย่าเห็นว่าแดดจ้าแบบนี้นะครับคือเย็นช่วงนี้เนี่ยนะครับมันก็ยังไงอะมืดเร็วเอางี้ดีกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งคือความชื้นมันค่อนข้างเยอะนะครับไปนานๆเข้าเนี่ยนะครับผมก็จะทำให้เป็นเชื้อราด้วย นะฮะ เขาเรียกว่าราสนิมขาวเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับตกเย็นมาพลบค่ำเนี่ยนะครับก็คือต้นต้องแห้งใบต้องแห้งนะครับมันจะช่วยในการอ่าทำให้ผักบุ้งจีนเนี่ยนะครับไม่เป็นโรคนะครับเป็นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นได้น้อยลงนั่นเองนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับขอบคุณครับ